ขวัญใจแม่ค้านะคะ
เจ๊โป๊ไข่เค็มกุนเชียง ไม่ใส่กุนเชียงด้วย ได้ค่ะ แป๊บนึงนะ3อย่าง50ค่ะ
3อย่าง50บาท
แล้วก็ไข่เค็มนะคะ
ขายดีมาก
แล้วข้าวต้มกี่ถุงดีคะ ข้าวต้มใบเตยค่ะ ใส่ถ้วยใส่ถุงได้นะคะ
อื้อหือ อร่อยมาก 90 บาท
เอาถ้วยโฟมไหม
แค่ครั้งเดียว
ถ้วย
ลูกชกจ้าลูกชก ลูกชกจ้า
มีจุดเริ่มเข็นไหมคะพี่
เริ่มเข็นตรงเริ่มจากซอยตรงหน้าร้านเจ๊แขกค่ะ
อ๋อเริ่มจากซอยหน้าร้านเจ๊แขกแล้วก็เข็นมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้มใบเตยโอ้ อร่อย รับประกัน อร่อยทุกถุง
บาทค่ะ
แก
ราดเลยนะกุนเชียงยำด้วยไหม ใส่น้ำยำนะ โทษนะคะ
นี่น่ากินมากเลยค่ะ
ดู ขอได้
กุนเชียง
นะ ผมมาให้คุณถึงที่ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องดม คนที่แรกก็มาชิมให้มันลองก่อนไม่ได้
เอาอะไรดีคะ เลือกเลยค่ะ
ค่ะข้าวต้มค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พามาดูนะคะงาน มรดกโลกนะคะอยุธยานะคะ
ไข่เค็มกับอะไรดีคะ เท่าไหร่ ค่ะซอสเติมพริกไทยได้นะคะ อันนี้เป็นซอสภูเขาทองค่ะ ต้มกุ้ยค่ะ ราดไปเลยถ้วยละ40ค่ะ
ขวัญใจแม่ค้านะคะ
แล้วอะไรเพิ่มอีกไหม เอาไข่เค็ม ไข่เค็มเดียวเลย เจโป๊ไข่เค็มกุนเชียง ได้ค่ะ แล้วเท่าไหร่คะ3อย่าง50ค่ะ
3อย่าง50บาท
โคไหมคะ
น่ากินมากค่ะ ไปงานไหนต่อคะแม่ค้าจ๋า
ไปงานฟาร์มโคนมค่ะ
สระบุรีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สระบุรีนะคะงานโคนมนะคะหลังปีใหม่นะคะ
แล้วก็ไข่เค็มนะคะ
ขายดีมากเลยค่ะจะเข็นไปเรื่อยๆนะคะ
ใช้ได้ด้านหลังนะ
เป็นรถเข็นเล็กๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ขายเข็นขายไปเรื่อยๆนะคะ
เจโป๊ไข่เค็ม
พริกน้ำปลาค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะงานนี้ค่ะ งานถึงวันที่25เลยนะคะ
ไข่ได้นะคะ
นี่ค่ะ
ต้มใบเตย
เข็นไปนะคะขายไปค่ะ สั่งได้เลยจ้า
ใส่ถุงใส่ถ้วยได้นะคะ
เป็นกับข้าวก็ได้นะคะ
ยำไข่เค็ม กับอันนี้พี่ แล้วข้าวต้มกี่ถุงดีคะ
อยู่ได้ดีไปเดิน
ข้าวต้มใบเตยค่ะ ใส่ถ้วยใส่ถุงได้นะคะ เอาผัดไทยไข่เค็ม ได้เลยค่ะ ไข่เค็มกับอะไรคะ
ขายดีมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ อันนี้70 บาทค่ะ2อย่าง40ค่ะใส่ถ้วย ค่ะพี่เอาใส่ถุงเนาะ
2อย่าง40บาท ก็คือราคาเริ่มต้น30ใช่ไหมคะ
เริ่มต้นที่40 บาทค่ะ
อ๋อ40บาท
ถ้าใส่ถ้วยนะ ถ้าใส่ถุงกับข้าวอย่างละ 30ข้าวต้มถุงละ10
30 บาท
บาทค่ะ
จ้ะ
รับอะไรบ้างคะ อย่างละถุงนะคะ ไข่โป๊ถุงหนึ่งยำผักกาดถุงหนึ่ง รับข้าวต้มกี่ถุงคะ ได้เลยค่ะ ถุงเดียวเนาะ เป็นไก่นะ เดิน ได้ไหมได้ไหม
คนเยอะจริงๆอะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้อะไรอะ
อันนี้เป็นไก่รวนค่ะ
อ๋อไก่รวนค่ะ
ไก่รวนเค็ม
ค่ะ สั่งได้เลยนะคะ ลูกค้าสั่งได้เลยค่ะ
ได้นะคะ
ใส่ถ้วยได้ใส่ถุงได้ค่ะพี่
ข้าวต้มใบเตยค่ะ ทั้งหมด70 บาทค่ะ
ปลาหมึกนะคะ
อันนี้ราด2อย่างนี้40 บาทชิ้นละ30เป็น70 บาทค่ะ ปลาใส่เครื่องยำไหมคะ
ปลาอินทรีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเลย เดินไปเลย
ร้อนๆเลยค่ะ
เดิน อย่างค่ะ
เลือกเลยค่ะ
ค่ะ เอาผักบุ้งหนึ่งค่ะ ไชโป๊หนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ ผักกาดดอง ค่ะ
ผักกาดดองนะ
ครับผม
เอาน้ำยำหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ นี่แบบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
50 บาทค่ะ
50 บาทโอ้ยดูดิ งานโคนมสระบุรีนะคะ ไปต่องานโคนมสระบุรีนะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะเติมซอสเติมพริกไทยได้
<chuckles> ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ชิมแล้ว
โห50 บาทเยอะ เยอะมาก
เยอะมาก
อืม
แล้วเขาขายดีขายยันถึง5
ใช่
ทุ่มเลย
ใช่5 ทุ่มเที่ยงคืนนะเธอ
ใช่ เริ่มออกเข็นก็ประมาณ6 โมง
6 โมงเย็นจนถึง5
อ่า
ทุ่มเที่ยงคืน
ใช่
อื้อหือ ข้าวต้มใบเตยหอมอร่อยมาก ไม่แพง50 บาท ถ้าเป็นกับข้าว30 บาทค่ะ หืม อร่อยอ่ะ อร่อยเลย อันนี้เป็นไชโปนะคะ หืม ไชโปก็จะมีความแบบเค็มๆค่ะเป็นไชโปเค็มนะ ไม่ใช่แบบหวาน อร่อย อร่อย น้ำยำเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แต่ใดๆคือชอบผักบุ้งมากเลย อร่อย อืม อีกอย่างหนึ่งเป็นผักกาดค่ะ ยำผักกาดดอง ของโปรด
ต้มกุ้ยค่ะ ต้มใบเตย
อืม อร่อย เปรี้ยวหวานๆ อื้อหือ อร่อยมาก50 บาทกินได้หมดเลย เก่ง2 คนได้เลยค่ะ ก็ราคาเริ่มต้น40 บาท นะคะ แต่ถ้าเป็นกับข้าวเนี่ยอย่างละ30 บาทขึ้นไป อร่อย มาทุกปีปีละครั้งนะคะ งานนี้ แล้วก็งานต่อไป เดี๋ยวถ้าตั๊กเจอเดี๋ยวตั๊กจะถ่ายให้อัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับตั๊กด้วยสำหรับคลิปวิดีโอต่อไป กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะคะ เราจะไปที่ไหนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อร่อยมาก